หากไม่มีอาการผิดปกติใดๆ คนท้องอย่าเพิ่งรีบไปอัลตราซาวด์ในช่วงที่อายุครรภ์น้อยๆค่ะ โดยเฉพาะบางคนนะคะ เริ่มตั้งครรภ์รู้ว่าตั้งครรภ์ตรวจปัสสาวะขึ้น 2 ขีดแล้ว รีบไปอัลตราซาวด์เลยอายุครรภ์แค่ 4 สัปดาห์กับ 2 วัน ไปอัลตราซาวด์แล้วไม่เจออะไรเลยนะคะ เจอแค่ถุงการตั้งครรภ์ไม่เจอทารกอยู่ในถุงการตั้งครรภ์คุณแม่จะกังวลทำไมถึงไม่เจอคะ เพราะหนึ่งคืออายุครรภ์ของคุณแม่อาจจะน้อยเกินไปไม่สามารถบ่งบอกหรือวินิจฉัยอะไรได้ ว่าเป็นการตั้งครรภ์ท้องลมท้องนอกมดลูกหรือตั้งครรภ์อื่น ๆ ที่ผิดปกตินะเชื่อแน่ว่าถ้าเราไปอัลตราซาวด์ในช่วงอายุครรภ์น้อยนะคะ ก็คือน้อยกว่าอายุครรภ์ประมาณ8 week เนี่ย นะถ้ายังไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะคุณหมอก็จะนัดมาอัลตราซาวด์ซ้ำอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ตรวจปัสสาวะแล้วขึ้น 2 ขีด สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือรับประทานโฟลิกเลยค่ะ หรือจะไปฝากครรภ์เจาะเลือดพร้อมกันทั้งสามีและภรรยาก็ได้ แต่อย่าเพิ่งรีบไปอัลตราซาวด์อันนี้เน้นย้ำนะคะว่าในกรณีที่ไม่มีอาการผิดปกติใด ๆ ร่วมกับการตั้งครรภ์ อยากอัลตราซาวด์ดูนะคะว่าเด็กเป็นยังไง อยู่ในมดลูกไหมท้องลมไหมนะคะอายุครรภ์ของคุณแม่น้อยเกินไปค่ะ ถ้าจะอัลตราซาวด์ดูสิ่งเหล่านี้สักอายุครรภ์ประมาณนะคะเอาประมาณ8 week ขึ้นไปแล้วกัน แต่ถ้ามีการผิดปกติต้องอัลตราซาวด์ตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นการอัลตราซาวด์เริ่มเร็วก็ดี แต่อย่าเร็วมากจนเกินไป4 week 5 week อัลตราซาวด์ไปไม่เห็นอะไร จะทำให้คุณแม่กังวลเปล่าๆ แล้วคุณหมอก็จะมีการนัดอัลตราซาวด์ซ้ำอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ขึ้นไป ในช่วงระหว่างที่อยู่รอของการนัดของคุณหมอเนี่ยนะก็กังวล เอ๊ะ จะเป็นนั่นไหม จะเป็นนี่ไหม ส่งผลให้คุณแม่ไม่มีความสุขในการตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการติใด ๆ ร่วมกับการตั้งครรภ์ ไปรับประทานยาบำรุงครรภ์ ไปเจาะเลือดฝากครรภ์ แต่อย่าเพิ่งรีบอัลตราซาวด์นั่นเองค่ะ